คือคอร์สฟรีอ่ะเยอะนะครับ แต่ว่าคนเรียนจริงๆอ่ะ40 คน ผมไม่แปลกเลยว่าทำไมเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กำไร คนในกลุ่ม 7 วันปั้นพอร์ตอ่ะ หลายร้อยแล้ว เกือบพันละ แต่เรียนจนจบจริงๆอ่ะ ผมตีเลย50 คน 50 ถึง 100น้อยมาก มันเลยมีคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จไง เพราะคนส่วนน้อยที่สำเร็จคือคนที่รักการเรียนรู้ นะครับ หลายคนบอกว่าอยากเทรดนะ อยากได้กำไรนะ แต่ไม่มีเวลา นะครับ ไม่มีเวลา ไม่มีจริง คุณต้องลงตาราง คุณต้องจัดเวลาครับ คุณต้องจัดเวลา คุณกาง calendar เลย ถ้าเกิด calendar คุณยังว่างอ่ะ รู้จัก calendar ไหมครับ จัดเวลาของตอนเรียนอ่ะว่า มีทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้นะครับ ถูกไหมถ้า calendar คุณยังว่าง คุณไม่มีสิทธิ์บอกว่าคุณไม่มีเวลานะครับ คุณมีเวลาเสมอแหละนะครับ คุณแค่ไม่จัดนะครับ